มาซะก่อน โรงแรมก็จองไว้แล้วนะคะ สถานทูตเราก็โทรไปถามแล้วว่าเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างเนาะ แล้วทีนี้พอมีเคสโควิดเข้ามาปุ๊บ ไม่ว่าจะเมืองไทย ไม่ว่าจะต่างประเทศ มีเหมือนกันหมดนะคะ ตอนนี้เหมือนกับมันเริ่มกลับมาอีกระลอกหนึ่งเนาะ ใส่ <laughs> เดี๋ยวให้ใส่แว่นนะ <laughs> ถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่ออกนะคะ มองไม่ออกนะคะว่าใครเข้ามาดูบ้างเนาะ ก็หลังจากที่ ต่อนะคะ หลังจากที่ เป้ได้ cancel โรงแรม แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปกันนะคะ กะว่าเราจะไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วย สรุปแล้วก็คือ cancel หมดทุกอย่าง หมาย cancel ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้ไปละนะคะ แล้วทีนี้ จับเจ้าอยู่กับบ้านสิคะ ไม่ได้ไปไหน เบื่อมากตอนนี้นะคะ เบื่อมากเลย ใครก็มาทักทายหน่อยนะคะ สวัสดีปีใหม่เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ก็เลยเศร้าไปเลยค่ะ สรุปว่าเศร้าไม่ได้ไปไหน เมื่อคืนเราก็ฉลองกันสองคนตายาย นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ กินดื่มไปเมาเสร็จแล้วก็เข้าห้องนอนใครนอนมัน ไม่มีอะไรไม่มี 5 4 3 2 1 ไม่มีเคาน์ดาวน์ไม่มีอะไรเลย กินสตรอเบอรี่กันค่ะ สตรอเบอรี่กล่องนี้นะคะ รู้สึกจะ หวานทุกครั้งที่แฟนไปซื้อนะ มันจะเปรี้ยวอมหวาน อันนี้หวานเจี๊ยบเลย สรุปเป้ก็อยู่บ้าน นะคะ ทักทายพี่ๆน้องๆชาว YouTube น้ำลายกระเด็นนะคะ ขออภัย ทักทายพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะคะ เข้ามาย้อนหลังไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็มีคนดูอยู่แค่ไม่กี่คนเอง <laughs> เป้จะไม่ใช้เวลาในการ ไลฟ์สดนานๆเนาะ เพราะบางทีพูดคนเดียวนานๆมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> นะคะ ก็ ครั้งแรกของเป้ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ไม่มีคนดู <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เป้มาสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็ ทักทายกันแค่นี้เนาะ แล้วก็มาบอกกล่าวว่า ทำไมเป้ถึงไม่ได้ไปเที่ยวที่นู่นไม่ได้ไป ฉลองครบไม่ได้ไปฉลองปีใหม่กัน หรือว่าไม่ได้ไปไหนก็ แฟนเป้เมา ค้างนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปไหนกัน แกเมาค้าง แกเมาติดต่อกัน2วันหนักๆเลย แล้ว เช้ามาแกก็แห้ง พอแห้งปุ๊บไปไหนก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เนี่ยนอนอยู่ที่โซฟาอย่างเดียวเลย นะคะ ก็เป้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาก็ บอกพูดหลายรอบแล้วเนาะ รู้สึกจะพูดหลายรอบแล้ว <laughs> ทุกคน ไลฟ์สดครั้งนี้ เป้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ 12 นาทีละ ก็ไม่มากไม่น้อยไปนะคะ ก็เป้เอาแค่นี้พอ เพื่อที่จะมาทักทายสวัสดีปีใหม่จ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ มีคำถามอะไร มีสวัสดีปีใหม่ก็ เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ปีหน้าก็ขอให้ เอ้ย ไม่ใช่ปีหน้า ปีนี้นะคะ ปี 2564 นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ปังๆกันทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบแล้วไปละ <laughs>